สวัสดีค่ะ และนี่ นายชนธนาธร พินัยวัฒน์ เจมส์ นายพงษ์พันธ์ตันสร้าง เจ และนี่น้องเล็กประจำกลุ่ม นายประกรณ์นาหมัน น้องคิม ส่วนนี่เราเองค่ะ นางสาววิชุดาเพ็งเกต กิฟ และคนสุดท้าย นางสาวณัฐธิดาศรียากูล เพน นั่นล่ะค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปรู้จักกับสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ส่วนของสวนสมุนไพรถือว่าเป็นสวนสมุนไพรแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะคะ ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ณ บริเวณศูนย์บำรุงรักษาและบ้านพักพนักงาน ตำบลมาบข่า อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยอง บนพื้นที่ประมาณ หกสิบ ไร่เลยทีเดียวค่ะ สวนสมุนไพรแห่งนี้ได้รวบรวมสมุนไพรต่างๆ อาทิเช่น หญ้าหนวดแมวที่มีสรรพคุณทางการขับปัสสาวะ แก้ปวดตามสันหลัง บั้นเอว บั้นท้าย หรือหากเดินเที่ยวเล่นเราจะพบกับป้ายบอกกลุ่มยาที่เป็นสมุนไพรต่างๆ ดังนี้ กลุ่มยาขับปัสสาวะ มีอ้อยแดง นางแย้ม อินทนิลน้ำ โดไม่รู้ล้ม กลุ่มยาแก้อักเสบ ปวดบวม ซองละอา ทองหลาง เทียนบ้าน เสม็ด รางจืด กลุ่มยาที่เหมาะแก่สาวๆที่ต้องการขับประจำเดือน บีบมดลูก ลูกยอ ว่านชักมดลูก ขี้เหล็กเลือด กระบือเจ็ดตัว ว่านมหาเมฆ ทั้งนี้ทางสวนสมุนไพรยังมีจุดถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ แถมยังมีศูนย์อาหารที่อยู่ติดกับสนามบอลบี มีรถบัสนำร่องเพื่อพาเที่ยวชมพร้อมเล่าประวัติของสวนสมุนไพร และอธิบายสรรพคุณต่างๆของสมุนไพรให้รับฟัง และทางสวนสมุนไพรยังมีตลาดนัดต้นไม้ที่มีแค่เดือนละครั้ง ภายในตลาดนัดมีของกิน ต้นไม้หลากหลายชนิดจำหน่ายเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ สุดท้ายนี้หากท่านสนใจไปเที่ยวชมความร่มรื่น หรือสนใจไปวิ่งออกกำลังกาย ที่สวนสมุนไพร มีเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ เวลาทำการ แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที แต่หากท่านอยากเดินเที่ยวชมตลาดนัดต้นไม้ จะเปิดเฉพาะวันเสาร์ของต้นเดือนเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ